ครับพี่น้องจากในหนึ่งเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับผม ว้าดครับพี่น้อง สุดยอดครับ เดี๋ยวต้องไปกินน้ำกันครับพี่น้องครับสวีดัสสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสบู่สกุลครับผมมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง คนมักไหล Chanal คือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้สิพาไปเฮ็ด นึ่งไก่สมุนไพรครับสู่แม่เฒ่ากินครับ ไปเบิ่งวิธีการทำได้เลยครับพี่น้องไป
ครับพี่น้องวัตถุดิบเฮาก็สิมีประมาณนี้ครับผม ไก่ครับ ผักชีผักขึ้นช่ายใบมะกรูดตะไคร้นี่ก็สามเกลือครับกระเทียมหัวนิ้งไข่ใบมะกรูดรากผักชี พริกไทยครับผมนี่ก็เครื่องปรุงอีกส่วนหนึงครับผม ครับพี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้องเครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับผมใส่ไปเลยครับกระเทียมตะไคร้รากผักชีใบมะกรูดพริกไทยใส่ลงไปเลยพี่น้อง พอประมาณครับ ครับพี่น้องพอโขลกได้ที่แล้วครับ เอาลงเลยครับใส่ลงไปเลย ใส่พริกไทยลงไปอีกพี่น้อง มันหอยครับ ซอสปรุงรส รสดีครับ ครับอะไรครับชูรส น้ำปลาจังหน่อยนี่ครับเพื่อความนุ่มความหอม นี่ครับพี่น้อง น้ำมันมะพร้าว เขาเลยพี่น้อง กระเด็นลูกอย่ากระเด็น พี่น้อง ยัดลงอีกครับไข่ ใบมะกรูด ขึ้นชายครับยัดลงไปพี่น้อง ผักสมุนไพรครับ ชี ไก่เขาต้องไปบังเขาก่อนครับพี่น้อง จึงจะเข้าเนื้อครับ ครับสิประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการหนึ่งเลยครับ
ครับพี่น้องซึ่งก็ กำลังน้ำเดือดได้ที่แล้วครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปเบิดเลยพี่น้อง ครับ เดี๋ยวสิได้น้ำ ออกมาจากไก่นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันครับว่ามันสิเป็นยังไง ปิดฝากันพี่น้องเดี๋ยวอีกจังหน่อยจะมาเบิ่งกันครับ ครับพี่น้องจากนี้หนึ่งเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับผม ป๊อดครับพี่น้อง สุดยอดครับ เดี๋ยวต้องไปกินน้ำกันครับพี่น้อง
ครับพี่น้องสูตรทำน้ำจิ้มครับผม ถั่วตัดครับห่อละห้าบาทใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง เอาห่อพอครับ ตามวิธีแล้วครับ ใส่ไปเลยครับพริกป่นใครมาเป็นใส่หลายเนี่ยนะพี่น้องแต่นี่ผมใส่ครึ่งนึง จะเป็นอย่างหมด ครับ ชูรส น้ำใส่ครับ ปลา ใส่ให้คอกันครับ ครับพี่น้องน้ำมะขามเปียกครับ ใส่ไปเลยพี่น้อง น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำซุปครับน้ำซุปออกจากไก่ ใส่ไปเลย ขาดไปครับ ใบผักชี ไก่ครับพี่น้องสูตรบ้านเนาะ
นะครับให้แม่ซิมเบิ่งนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง ให้แม่เฒ่าซิมเบิ่งครับหนึ่งไก่สมุนไพรครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
น้ำไม่ชิมอ่ะ ชิมหน่อยเร็ว อร่อยไหม
อร่อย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 
อร่อยไหมแม่
อร่อย อร่อยอร่อย
อร่อยครับพี่น้อง ครับผม คนมักไหล Chanal ไปแล้วครับพี่น้อง ฝากติดตามด้วยครับเด้อ มากินน้ำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องน้องไก่ครับผมจวดก่อนนิดหน่อย น้องไก่ครับ คนมักไหลพี่น้อง น้ำจิ้มครับ
อืม แซ่บกูดครับพี่น้อง ไปแล้วครับมากินกันเลยครับ